أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
ค้าง รอนานรอนาน
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตา ความจำเริญจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ประทานมายังมัจลิสการเรียนรู้ มัสยิดเนียะมะตุลลอฮ์ ที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละฮ์วะชุกริลละห์ ต้องขอบคุณและก็ต้องชุกรต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้เราอาณาและท่านทั้งหลายนั้นได้มาพบปะพูดคุยกัน โดยเฉพาะเดือนละหนก็ยังดีนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่เราเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเดือนที่อัลลอฮฺนั้นทรงรัก และเป็นเดือนที่เป็นการกำหนดที่อัลลอฮฺบอกว่าเดือนรอญับนั้นเป็นเดือนของฉัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเดือนรอญับแล้ว ดุอาที่จะต้องกล่าวโดยเฉพาะในค่ำวันแรกนะครับ ก็มีอยู่แค่3คำนะครับ บางท่านก็อาจจะได้อ่านแล้วนะครับ บางท่านก็ยังไม่ได้อ่าน เพราะฉะนั้นก็ก่อนที่อาณาจะมีการบรรยายก็เนื่องจากว่าเข้าเดือนแล้วนะครับ ก็อาจจะนำให้ท่านนั้นได้ดุอานะครับ ในการที่เข้าสู่เดือนรอญับ และเราก็จะไปเดือนรอมฎอนนะครับ รอญับ ชะบาน แล้วก็รอมฎอน มีใครจำได้ไหมนะครับ อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีรอญับวะชะบานวะบาริกนารอมฎอน เอาแบบสั้นๆ อ่านตามนะสัก3ครั้ง อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีรอญับวะชะบานวะบัลลิกนา รอมฎอน อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีรอญับ วะชะบาน วะบัลลิกนา รอมฎอน อัลลอฮุมมะบาริกลานา ฟีรญับ วะชะบาน วะบัลลิกนา รอมฎอน ซึ่งมีใจความว่า โอ้อัลลอฮ์ขอให้เรานั้นมีความจำเริญในเดือนรอญับ และเดือนชะบาน และขอให้เรานั้นได้บรรลุสู่เดือนรอมฎอนด้วยเถิด อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับ แล้วเป็นเดือนที่เราจะต้องตระเตรียม และเมื่อเข้าสู่วันที่1ของรอญับเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่า อีก 59 วันก็เป็นเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนแห่งประชาชาติ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นเดือนของพวกเรานะครับ ในการที่จะ ตักตวงคุณงามความดี นะครับ ก็วันนี้ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กใช่ไหม ในประเทศไทยเรา วันนี้ก็ถือโอกาสว่าเป็นวันเด็ก ทีเนี้ยวันเด็ก เลยมีกิจกรรมนิดหน่อยว่าหัวข้อที่เรามา พูดคุยกันวันนี้เนี่ย มีใครพอรู้บ้างว่าอนากำลังจะพูดถึงอวัยวะทั้ง7เนี่ย มีอวัยวะไหนบ้างที่เราต้องรักษา นะครับ มีใครอยากจะบอกเผื่อถูก นะครับ มีไหม แต่น่าจะถูกแหละ มีที่ไหนบ้าง
ปาก
หูตา นะครับ มีตา ตามีแน่
ลิ้น
ลิ้นมีแน่ ปากไม่มี หัวใจไม่มี
อวัยวะเพศ
อวัยวะเพศมีแน่ มือมีแน่ เท้ามีแน่ อะไรขาดอีกอันนึง หู นะครับ ทำไมบอกว่าหัวใจไม่มี สิ่งที่กำลังจะบอกว่าอวัยวะทั้ง7เนี่ยทำไมเราต้องรักษา เพราะ ทำไมปากถึงไม่มี เพราะวันนั้นอวัยวะปากนั้นจะถูกปิด แล้วก็อวัยวะทั้ง7นี้แหละ จะเป็นสักขีพยานในการกระทำ คุณงาม ความชั่ว <laughs> กำลังจะบอกคุณงามความดีใช่ไหมนะครับ
ไม่ใช่ความดีนะ
ก็คือว่าก็จะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อวัยวะทั้ง7นี้ทำไมเราถึงต้องรักษา วันนี้เนี่ยอนาจะมาบอกว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า1ชั่วโมง7จริงๆแล้วเนี่ยอนาสอนเรื่องของอวัยวะทั้ง7ก่อนที่เราจะไปพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆ เราต้องรู้ก่อนอวัยวะทั้ง7เราต้องรักษาอะไร เพราะฉะนั้นเวลานาจะพูดคุยก็คือว่า คือหนึ่ง คุณลักษณะของการที่เราจะต้องรักษาเพื่อไปที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นอวัยวะทั้ง7เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องอำนวยนะครับ เราคิดว่าทั้งปีเนี่ยนาน่าจะพูดถึงเรื่องของรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยสักครึ่งปีน่า จะยังไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอวัยวะทั้ง7เนี่ย ที่นาบอกไว้ก่อนเผื่อ ชวนติดตามนะ ก็คือจะพูดถึงในเรื่องของการรักษาอวัยวะทั้ง7แล้วว่ามีคุณลักษณะอย่างไรอัลลอฮ์ให้มาอวัยวะนี้ด้วยเป้าประสงค์อะไรแล้วเราต้องรักษาอย่างไรทั้ง7อย่างนี้แล้วก็มีตัวบทใน คำดำรัสแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ากล่าวว่าอย่างไร นะครับแล้วก็เมื่อเรารักษาอวัยวะทั้ง7แล้วเนี่ยมันก็จะมาดูว่า ถ้าเราได้รักษาอวัยวะทั้ง7แล้วเนี่ยมันจะเป็นการรักษาหัวใจของเราที่จะเป็นมุมินผู้ศรัทธา เพราะฉะนั้นเมื่อเรา สงวนในเรื่องของอวัยวะทั้ง7แล้วเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของคุณลักษณะ ว่าเรานั้นควรที่จะตำหนิประมาณสัก10ประการ รักษาแล้ว มาขัดเกลาใน10ประการเช่นในเรื่องของการละโมบเรื่องของอาหาร ในเรื่องของการพูดคุยนะครับในเรื่องของความโกรธอิจฉาริษยา ความตระหนี่ลุ่มหลงนะครับ ลาภยศลุ่มดุนยาลำพองตนโอหังโอ้อวดนะครับ10ประการนี้ซึ่งเป็นที่มาที่เราจะต้องรักษาไอ้ทั้ง7เนี่ย นะครับแล้วก็จะมาพูดถึงในเรื่องของคุณลักษณะที่น่ายกย่องทั้ง10นะครับ ตะกี้เนี่ยบอกว่าคุณลักษณะที่น่าตำหนิทั้ง10ไอ้น่ายกย่องทั้ง10ก็เลยเราก็มาคุยกันเหมือนกันว่าการกลับตัวเตาบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นอย่างไร การที่เราจะมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราทำอย่างไร ความที่จะเป็นสรณะสมถะในการใช้ชีวิตในดุนยาอัชรุเนี่ยเป็นยังไง นะครับแล้วก็การที่จะซอบัตอดทนการชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอิคลาสการตะวะกันนะครับการรักษาอัลลอฮ์ และก็การมอบหมายต่ออัลลอฮ์และก็การรำลึกถึงความตาย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็น10ประการที่น่ายกย่อง10ประการที่น่าตำหนิ7ประการที่เราต้องรักษาเพื่อขัดเกลา หัวจิตหัวใจของเราว่ามันจะไปอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดำเนินการในการขัดเกลาจิตใจอวัยวะทั้ง7ของเราเนี่ยให้พ้นจากการกระทำที่ไม่ดีนะครับ เราจะต้องขัดเกลา อวัยวะเหล่านี้เนี่ยอย่างไรเพื่อให้เรานั้นจะได้นำพาสู่การขัดเกลาหัวใจของเรานั้นให้สะอาด และก็จะเป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะ ที่ ไม่มีข้อที่จะน่ารังเกียจนะครับเพราะฉะนั้น7ประการนี้ก็คือ1เรื่องของตา อันที่2เรื่องของหู อันที่3เรื่องของลิ้น อันที่4เรื่องของท้อง อันที่5เรื่องของอวัยวะเพศ อันที่6เรื่องของมือ อันที่7เรื่องของเท้า เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนในเรื่องของบางที่เนี่ยเขาบอกว่าพอท้องแล้วอาจจะพูดถึงเรื่องหัวใจตับอะไรทั้งหลายแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผนวกไว้ในเรื่องของท้องนี่ก็คือว่าท้องเรามีความสำคัญอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยในการขัดเกลาจิตใจวิธีการมันเรื่องของการรักษา อัคละมารยาท นะครับเพื่อให้เรานั้นเกิดความอิคลาส ความบริสุทธิ์ใจต่อพระผู้เป็นเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรักษาอวัยวะนี้เพราะฉะนั้นในการที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้ก็คือว่าเราจะรักษาอวัยวะนี้อย่างไรแล้วก็เนี่ยมัดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อวัยวะทั้ง7นี้เนี่ย เป็นอย่างไรมีฮิกมะห์อะไรบ้างในอวัยวะทั้ง7นี้แล้วเราต้องรักษามันอย่างไร เพื่อที่เรานั้น จะได้ปลอดภัย จากการ เป็นอะไร จากการเป็นผู้ร้องเรียนการกระทำของเรานะเราก็จะได้มีความปลอดภัยนะครับทีนี้อานาได้ยินคำพูดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แค่ได้ยินแหละน่าจะเป็นบทในสุเราะห์ยาซีนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นสักขีพยานสำหรับผู้ที่กระทำความชั่วในเรื่องของการปิดปากพอรู้ไหมว่าอายะกุรอานอันไหน อายะยาซีนต้นไหน นะครับ น้องไปไหนนะใครโทรมาเยอะจังเลย อายะที่65ใครจำได้บ้าง เอาความหมายก่อนแล้วกันว่าในวันกิยามะห์นั้นเราจะ ปิดผนึกปากของพวกเขาและมือ ของพวกเขาจะพูดแทนเขา นะครับและเท้าของเขาก็จะเป็นพยานตามที่พวกเขาได้ปฏิบัติไว้ในดุนยา จำได้ไหม มีใครจำได้บ้างอายะนี้ ฮะ อัลยาวมะนักซิมุอะลาอัฟวาอิฮิม วะตุกัลลิมุนาไอดีฮิม วะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูน ครับ อันเนี้ยเพื่อที่จะบอกว่า สิ่งที่อธิบายในอายะนี้คือสภาพของบรรดาคนที่เป็นอะไร เป็นบรรดากาเฟรหรือคนมุนาเฟก คนที่มันมีความกลับกลอก แล้วก็อยู่นอกลู่นอกทางของหลักแห่งการ ศาสนา และในวันกิยามะห์นั้นพวกเขาเนี่ย ปากเนี่ยที่ทำไมที่ต้องปิด เพราะว่า ปากนี่เราดูในดุนยาก่อนแล้วกัน นะครับ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องคิดก็คือว่า เอ๊ะ ทำไมว่าเขาเป็นผู้ร้อง หรือทำไมเขาพูดว่าเขาเป็นพยาน ไอ้ทั้งเจ็ดนี้เขาเป็นพยานเพราะอะไร ต้องย้อนกลับไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คืออัลลอฮ์นั้นทรงเห็นไง ทรงเห็นในสิ่งที่เรากระทำด้วยกับการ เปิดเผย เร้นลับซ่อนเร้น แต่อัลลอฮ์เห็น เพราะฉะนั้นฮิกมะห์ของการที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นทรงรอบรู้ ก็ต้องมีพยาน ก็ถูกกล่าวไว้ตะกี้ว่า แต่ในดุนยาพยานปากเอกคือ ปาก อันนี้คือฮิกมะห์อย่างหนึ่งที่เราต้องคิดว่า เพราะฉะนั้นความยุติธรรม ที่จะมีความแตกต่างจากอธรรม เพราะเนื่องจากว่า มันต้องไม่ใช่ปาก ปากต้องไม่ควรพูด พยานต้องเป็นอย่างอื่น แต่วันนี้กระบวนการยุติธรรมเรา อยู่ที่ปาก อย่างนี้มันก็เลยเกิดความโกลาหล ในการใช้ชีวิตในโลกดุนยา แต่เราก็ต้องกลับไปคิดว่าสิ่งที่ถูกกำหนดมานั้นมันเป็นการที่จะทดสอบการใช้ชีวิตของมนุษย์ ที่กำลังจะให้เขาเลือกเป็นผู้ศรัทธาที่เป็นมุมินให้ได้ แล้วพอเขาเป็นมุมินแล้วเนี่ยไม่ต้องไปกลัว พยานทั้งเจ็ดเนี้ยไม่ถูกเบิกความ แต่ถ้าเกิดว่ากระทำความชั่วแล้วเนี่ยเพื่อที่จะมีความชัดเจนและเป็นการมีอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า ก็จะต้อง มีพยานในการประพฤติตนที่ไม่ดีของเราแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในอวัยวะทั้งเจ็ดเนี่ยไม่รู้ว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า เพราะว่ามันเยอะมาก นะครับ ในอวัยวะทั้งเจ็ดเนี่ยเรามาดูก่อนว่าคุณประโยชน์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้ ตาของเรา เอาเรื่องของตาก่อน ทีเนี้ยตาของเราเนี่ยคุณประโยชน์ที่ฟาอิดะห์หรือว่าคุณประโยชน์ในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรามีตา มันจะต้องเกี่ยวโยงยังไงกับเรื่องของอาคิเราะห์ ฮิกมะห์ของการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยประทานตามา เพราะเนื่องจากว่า ให้เราใช้สายตา กวาดสายตาของเราตั้งแต่ฟากฟ้า จนถึงดิน แล้ว ให้เห็นอะไรแล้วฮิกมะห์เหล่านั้นให้ย้อนกลับไปที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า นี่คือ กำหนด และมันคือมัคโลกที่มีผู้สร้าง อันนี้คุณลักษณะแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้กับคนที่มีตา แต่นี้ถ้าเกิดคนที่ไม่มีตาคนที่ตาบอดล่ะ เราทำยังไง เห็นไหม คนที่มีตาก็ไม่เห็นฮิกมะห์เหล่านี้ก็ถึงบอกว่าการที่พระผู้เป็นเจ้านั้นได้สร้าง มัคโลกหนึ่งที่มีทั้งสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์อานาเคยพูดแล้วในตอนที่แล้วว่าการที่จะมาหล่อหลอมเป็นเบ้าหลอมแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ยมีทั้งสมบูรณ์และก็ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาดวงตาของเรานั้นให้เห็นถึงความเป็นเอกภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มองทุกอย่างให้กลับไปยังการ กำหนดแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องบอกว่าในเรื่องของการหาความรู้ต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องของความสำคัญ ทีนี้ สิ่งที่มีตาตะกี้ให้มองตาตั้งแต่ชั้นฟ้ามาจนถึงชั้นดินเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องและก็ประโยชน์จากมันทำอะไร แต่ อัลลอฮ์ก็ยังให้ประโยชน์ในการมองตรงนี้ด้วยว่า ให้มองสิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ต่อการ ใช้ชีวิตของเรา ประกอบอาชีพของเราการใช้ตาของเราในการที่จะเดิน เดินไปไหน เดินมา สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนไม่มีตาทำไมต้องใช้ไม้เท้าช่วย เพราะตาเนี่ยมันสามารถจะทำให้เราวิเคราะห์และพึงระมัดระวังว่าเราจะก้าวข้ามว่าเราจะหกล้มไหม เราจะชนไปปะทะกับอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีตาชนไหมคนตาบอดชน แต่เนี้ยมันก็คือคุณประโยชน์ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้กับเราอันนี้คุณประโยชน์ก็คือฟาอิดะห์คุณประโยชน์ของสายตาที่อัลลอฮฺทรงให้เรามา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเนียมัตนี้นะ ที่อัลลอฮฺให้เรามา แต่นี้พอมาถึงเรื่องในสิ่งที่ กลับกัน ว่าเนี่ยมัดที่อัลลอฮ์ให้มาแล้วเราไปทำในสิ่งที่มันไม่ดี อันนี้แหละจะเป็นที่มาที่จะมาบ่งบอกกับเราว่า อะไรนะ เราไปมองเอาสายตาไปมองสวดทรงของสิ่งที่ฮารามที่เรามองไม่ได้ เดี๋ยวนี้วันนี้แหละที่เรามองอย่างนี้แหละมันก็จะทำให้เราว่า ฉันไม่ได้มองฉันปิดตาแล้วตอนที่ฉันหันไป เห็นไหม แต่พอถึงณวันการสอบสวน ปากเนี่ยเราพูดใช่ไหมล่ะแต่ ถ้าเกิดณวันนั้นถูกปิดแล้วตามันจะบอกอัลลอฮ์ว่าใช่ฉันมอง มันมองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็จะต้อง มองในสิ่งที่อัลลอฮ์อนุมัติอนุญาตเท่านั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของฮิกมะห์ที่บอกว่า ในวิธีการที่ให้ดวงตากับเรามองในสิ่งที่มันเป็นบวก แล้วไม่มองในสิ่งที่เป็นฮารอม จริงๆแล้วพอในนัยยะวันนี้ก็จะพูดแค่คุณลักษณะคุณประโยชน์ของสายตากับเนี้ยมัดพอแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าไอ้10ประการที่เราทำไม่ได้กับ50ประการไอ้10ประการที่เราต้องส่งเสริมเราจะพูดอะไรในรายละเอียดแต่คงจะพูดเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปแต่เป็นสาระที่เราจะต้องพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทั้งหลายเนี่ยใช้สายตาของเราในการที่ ไม่เป็นพึงประโยชน์ในการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ของเราเองเนี่ยมันก็จะมีปัญหา มันจะมีปัญหาวันนี้อาจจะเป็นแค่ปะให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาและท่านต้องรักษาในรักษาอย่างไรนะครับการรักษาก็คือว่าให้มาด้วยฟาอิดะห์คุณประโยชน์ที่จะใช้ก็คือให้พิเคราะห์ในเรื่องของสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้านั้นสร้าง แล้วก็จงหลับตาปิดตาในสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่ให้เรามองเห็นหรือเป็นสิ่งที่ฮารอมไป อันนี้เป็นเรื่องของสายตานะครับเพราะฉะนั้น ในการใช้ชีวิตของเราในการที่จะรักษา ตาดวงตาของเราเนี่ยเพื่อให้เกิดความยำเกรงเนี่ยเราจะต้องมีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดเนี่ย ประมาณ6ประการในเกร็ดนะครับก็คือว่า เราจะต้องใช้สายตาของเรานั้นให้รู้จักอัลลอฮ์และเชื่อในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเรามองมักโลกสิ่งที่อัลลอฮ์ชั้น ให้มาตั้งแต่ชั้นฟ้าจนถึงบนดินเราเห็นแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง หาแสวงหาสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับทางนำที่จะสู่สวรรค์ของเราด้วยกับการใช้สายตาก็คือหนึ่งการรู้จักอัลลอฮ์และตออาตต่อพระองค์ ต้องรู้จักเพราะอะไรเพราะให้สายตาได้รู้จักไปแล้วว่าวันนี้ นะครับคอเตบรู้จักยีมุฮัมมัดเนี่ยรู้จัก เพราะอัลลอฮ์ให้สายตาแต่ถ้าเกิดวันไหน อาหมัดเป็นคนตาบอดเมื่อไหร่จะรู้ไหมว่าเจอใคร เพราะฉะนั้นถึงต้องย้อนกลับไปที่การเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันที่สองก็คือว่า เราก็ควรที่จะรู้จักว่าอะไรที่เป็นชัยฏอน อะไรเป็นคนที่ทรยศอันนี้เป็นประการที่สองที่เราจะแสวงหาทางนำด้วยกับสายตาของเรา อันที่สามก็คือการที่เรานั้นจะต้องรู้จักสัจธรรม รู้จักสัจธรรมหมายความว่านั่นก็คือการที่เราใช้สายตาของเราเพ่งเล็งคำดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแนวทางแบบฉบับที่ถูกต้องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานั้นใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วไม่ได้บอกอัลลอฮ์ก็ไม่ได้บอกว่าพอเห็นสายตาให้เราจ้องมองตรงนี้ไปแล้วเนี่ยให้ทำอย่างไรไม่ใช่ให้ดูเฉยๆนะครับเนี่ยมัดก็คือให้เราคิดแล้วปฏิบัติตามมันอันนี้คืออันที่สาม ที่จะนำสายตาจะนำพาเราไปสู่ สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันที่สี่ เราจะต้องพิเคราะห์รู้จักความเป็นเท็จและก็การรักษาให้พ้นจากความเป็นเท็จ อันนี้ก็มาจากสายตาเหมือนกัน สายตาเรามอง บางคนบอกว่าจะเห็นว่ามันพูดจริงหรือพูดโกหก นะ ตาคือ หน้าต่างของ หัวใจ ไอ้เนี่ยพฤติกรรมของ วิชาการของโลกดุนยาบอกแล้วว่า ทำไม เวลาเขาไปพิสูจน์ว่าพูดจริงพูดเท็จเนี่ย เขาให้เข้าไปสู่ห้องแล้วก็ดูที่สายตาการพูดคุยทำไมเวลาเขาสอบสวนแล้วเนี่ยเขาปิดเป็นห้องทึบแล้วก็คุยจ้องตากันสองคนเพราะถ้าโกหกมันจะมี เทคนิคและวิธีการบอกเลยว่าให้มันกำลังโกหกสายตามันจะฟ้องเพราะสายตานั้นเป็นประตูของหัวใจ เพราะฉะนั้นอันที่สี่นะครับก็คือเราต้องรู้จักในเรื่องของความเท็จและรักษามันให้พ้นจากมัน อันที่ห้าก็คือว่าเรานั้นต้องรู้จักดุนยาแล้วก็ไม่ควรที่จะฝักใฝ่มัน เห็นดุนยาเห็นสายตาคนอื่นที่เขา ร่ำรวยกว่าเราเขาใช้เบนซ์เขาใช้อะไรถ้าตรรกะของเราพอเห็นปุ๊บแล้วก็นึกถึงอิจฉาริษยาเดี๋ยวเรามันจะพูดในสิ่งที่ไม่ดี10ประการมันจะมีเรื่องอิจฉาริษยามองอย่างไรแล้วเราจะต้องป้องกันมันอย่างไรว่าให้กลับ มาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอันนี้ก็คืออย่าไปฝักใฝ่มัน นะครับ แล้วก็อันที่6อันสุดท้ายก็คือว่าให้สายตาของเรานั้นรู้จักในสิ่งที่เราแสวงหานั้นกลับไปหา อาคิเราะห์คือ โลกแห่งความเป็นนิรันดร์ โลกแห่งความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราที่อนาบอกตะกี้ว่า ไอสายตาเนี่ยเป็นประตู ของหัวใจ ในอัลกุรอานมีบอกไหม บอกไหม วันนี้เริ่มถามขึ้นเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์ไอ้ถัดไปนี่ก็เตะมานี่ฉันไม่มาเรียนแล้วเว้ยมันถาม ใช่ไหม นะครับก็คือก็บอกไว้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺทรงรอบรู้ถึงสายตาแห่งความบิดพลิ้ว แล้วก็แอบมองแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามและทรงรอบรู้สิ่งที่หัวใจที่ซ่อนเร้นของเขาจากความปรารถนาในการทำความชั่วและความปรารถนาในการทำความดีหมายความว่า ในซูเราะห์อัลฆอฟิรอายะที่19พูดถึงเรื่องนี้ พูดถึงเรื่องของสายตาของเราว่าสายตานั้นย่อมบิดพลิ้ว ถ้า เรานั้นไปมองในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ต้องห้าม แล้วเราจะต้องลดละสายตาอย่างไร ให้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องมาสร้างความพิเคราะห์ว่าเราจะทำอย่างไร คราวนี้ตะเกียอย่างที่บอกว่าตะกี้บอกแล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกก็แสดงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะเคยบอกตอนที่พูดครั้งที่แล้วว่าจริงๆแล้วมัคโลกอื่นก็ย่อมปฏิเสธว่าจะสร้างมนุษย์ขึ้นมาทำไมถูกไหมรอบที่ผ่านมา จะสร้างมันทำไมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะสร้างความหายนะจะนองเลือดในแผ่นดิน เนี่ยมัคโลกอื่นนะมนุษย์ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันรู้แล้วว่าจิตใจมนุษย์เป็นอย่างไร แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ท่านไม่รู้ในสิ่งที่ฉันรู้แล้วก็จงดูซะว่าเดี๋ยวมันจะมีอินซานที่ สุญูดต่อข้า เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นผู้ที่เจรไนชีวิตของเรามาเพื่อให้เป็นอินซานมนุษย์ ที่ เป็นเป้าประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาเราจะทำอย่างไรอันที่หนึ่งคือการรักษาดวงตาที่ผ่านมาแล้วหนึ่ง เวลาใกล้ยัง ครึ่งชั่วโมงเพิ่งจะตาย สงสัยจะไม่ได้จบ นะครับเพราะฉะนั้น แล้วเราจะใคร่ครวญการกระทำของตนด้วยสายตาเราอย่างไรก็คือว่าเราต้องพิจารณาอวัยวะของเราว่าเรานั้นกำลังทำอะไรสายตาของเรากำลังทำอะไรอยู่วันนี้อนากำลังสอนท่านสายตาของอนาเดี๋ยวก็มองซ้ายเดี๋ยวก็มองขวากำลังทำอะไรอยู่กำลังดูว่าฟังจริงหรือว่าสับประงกใช่ไหม อันนี้เราก็จะต้องรู้ว่าเรานั้นต้องมีความเหมาะสมแค่ไหนเพราะฉะนั้น บรรดาประการต่างๆที่เรากำลังรอคอยแห่งการตอบแทนของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณวันนี้ เห็นภาพแล้วบางคนเนี่ยอันนี้รักษาแค่ดวงตานะแต่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าถ้าทันนะถ้าพูดครบทั้ง7แล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบ เป็นพยานซึ่งกันและกัน